ท่านกันปิดจอท่านก่อนจอท่านก่อนเด้อ อ่าคณะสถานพี่น้องกำลุงปนมมือขึ้นเด้อ อ่าคณะสถานพี่น้องบ้านเปีย อ่าคณะสถานพี่น้องทุกคนทุกคน สาธุการขึ้นพร้อมกันเด้อสาธุ สาธุ สาธุช่วยกันใส่โยย ใช่ เอาละจะได้อัญเชิญพิมปาสาลูกเจ้า วันนี้ท่านสุรัตน์ เจ้าสองพี่น้องขึ้นบนวิหาร พ่อแม่ทำการประทักษิณเด้อ อ้าวค่อยๆเคลื่อนไปแต่ผมอยู่ไหน เขาได้ก่อนจอดก่อนกะแต่ผมยังมาเออจ้าจ้าครับเป็นจ้าจ้าเด้อสำหรับสถาเปิดจะได้ ร่วมอนุโมทนา เอาละพี่น้องเราช่วยกันป้อนเด้อ ช่วยกันป้อนช่วยกันลำ ช่วยกันลำกันยาวกันโลกไป เอาพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคาพยาธิ ขอให้ได้ร่ำได้รวยสุขภาพครับ ไอ้ผู้หญิงพลาดไปเขานี่นะ มานะ ยัง วิหารหลังงามของเราที่ตั้งก่อนตั้งเร็วก่อน อ่าพร้อมแล้วเจ้าของเจ้าเสียงจะได้เปิดบรรเลงเหจะได้หลังต้อนรับกันเด้อ
แบ่งปันหลายปี ดอกสารปี จุมปี กาบก กุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมะลิซ้อนดอกทู ละหง ลูกทุ่งเมือง บ้านอยู่ใน ดง ไป มา
สาธุการส่งพระเจ้าเข้าบนวิหารแล้วนะ สาธุ สาธุ สา ธุ เอาละครับตอนนี้ พิมพ์ปาสาลูกเจ้า พระเจ้าสองพี่น้อง อันเป็นที่สักการะบูชาเคารพนอบนบบูชาของคณะสถา พี่น้องวัดเวียงตั้งของเรา เจ้าหน้าที่กล่าวอาราธนา ลงณที่รับรอง ก่อนที่เขา กำหนดการ ซึ่งวันนี้ แขกผู้รักผู้ใหญ่ของเราหลายท่านหลาย มีทางคณะของท่าน คุณสุรัตน์นะฮะ ฐานะรับผู้อำนวยการ นะครับตามฝ่ายการบริษัทที่ บริษัทในเครือของไทยเริ่มเป็นจำกัด แล้วก็ท่านนะครับเดี๋ยวก่อนที่ก่อนจะเริ่มทำคณะ กรรมการว่า แล้วก็มีการเรื่องนั้นก็ จะได้ประกอบพิธีในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โยขันพระแก้วห้าโกฏา นะครับโดยท่านอาจารย์พระมหาสิริชัยชัยสิทธิ บริเวณนำกองพโยก็จะได้ กล่าวอาราธนา สุมายังแก้วห้าโกฏา แล้วก็ก็จะได้ร่วมกันในการเจริญพระพุทธ ตอนนี้ ได้หงนะครับ คณะสัตยาร่วมอนุโมทนากับหลวงพ่อเด้อ
สาธุ
สา ธุ เชิญคณะสัตยาพี่น้องเขาร่วมอนุโมทนาบุญเด้อ สักกาเลนะ พุทธังอภิปุงอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทโภ สังฆังนะมามิ มายังพัน ติสรเนนะนิยาจามา ตติ วิสุวิสุงรักนัสสห ปัญจศีล
นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะ
กล่าวคำอาราธนาสุมาแก้วนาโกธา เป็นลำดับ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ร่วมอนุโมทนาน้อมจิตน้อมใจการที่เราจะได้ร่วมอนุโมทนา ในการ
สิโน อันทรณีนิดนังแล้วเหลือแต่แก้วโพธิปันลังมาลังสะเสนังอันเป็นไปกับด้วยพญามารและเสนามาร ผ่าเข้ามาวิจโยพระกอตัตตลา ไหลลังทว
ได้กล่าวถวายพระนามพระพุทธรูปทั้งสององค์และจะได้พรมน้ำมนต์และป่า
อิธานิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ อัฏฐสัทธยุตระปัญจสตาธิกะทเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิปัจจุบันนกาลวเสนะ วิสาขมาสัสสะ โหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกี สุภมัสดุพระพุทธ จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์จากกิเลสบัดนี้เป็นไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระวสา พฤษภาคม วันเสาร์ที่สามศาสนายุกาลขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนหก เดือนแปดเหนือปีมะเสง ศาสนามีนัยยะอันสาธุชน จะพึงกำหนดนับ ไว้ด้วยประการดังนี้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าธรรมผู้ทรงชัยคือพระบารมีธรรม ชนทั้งปวง ข้าพเจ้า ในนามของหลวงพ่อพระอธิการประดิษฐ์ติตสัจโจ พร้อมด้วยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ พุทธศาสนิกชน ญาติโยมสาธุชน ศรัทธาวัดเวียงตั้ง ขอน้อมถวาย พระมงคลนามอันเป็นสิริ แด่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองพระองค์นาอัญเชิญมาประดิษฐาน ใน บุษบกณอุโบสถ แห่งนี้ พระนามพระองค์แรก พระศรีวิชัยธรรมราชา พระผู้ทรงไว้ด้วยพระธรรมอันรุ่งเรือง ดุจพระราชาผู้ทรงชัยเหนืออวิชชา ทรงพระบารมีแห่งปัญญาเป็นแสงธรรมส่องนำทางแก่หมู่เวไนยชน พุทธรูปพุทธศิลปะสมัยชัยปราการ เพื่อเป็นเครื่องระลึกบูชาแห่งคนและเทวดาสืบต่อไป พระนามที่สองพระนามว่าพระศรีพัชราธิราช แห่งเมตตาและขันติธรรม ขอนมัสการถวายแด่พระพุทธรูปพุทธศิลปะสมัยเชียงแสน เพื่อเป็นพุทธานุสติระลึกบูชา ต่อไป ขอถวายพระนาม มงคล ทั้งสองนี้ เป็นหลักชัยแห่งศรัทธา เป็นอย่างตั้ง และพุทธศาสนิกทอดพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองแผ่ไพศาล ตราบนานเท่านาน ขออาราธนาองค์พระศรีวิชัยธรรมราชา และองค์พระศรีพัชราธิราช
นันทิวัฒโนเอวังตวังมังคลังสุภกโนสุโมโหโตจะสุเย ธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจา
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ พุทธศาสนิกชนในนี้ในที่นี้ทุกท่านกล่าวนำแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านกล่าวตามนะครับ ก่อนอื่นก็ขอตั้งนะโมสามจบ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่ผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้เปี่ยมด้วยสิริแห่งธรรม พระผู้เปี่ยมด้วยสิริแห่งธรรม ผู้ทรงชัยชนะด้วยเมตตาบารมี ผู้ทรงชนะด้วยเมตตาบารมี ผู้ดำรงองค์เป็นพระรัตนตรัยอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ข้าพเจ้า ได้พร้อมใจกันจัดสร้าง ได้พร้อมใจกัน วิจิตรการตา บุษบกอันวิจิตรการตา
ขึ้นประดิษฐานในบุษบก ทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อันทรงพุทธานุภาพ
อันทรงพุทธานุภาพ
พระศรีวิชัยธรรมราชา ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญแห่งชาวเมืองตั้ง
ผู้เป็นมิ่งขวัญแห่งชาวเวียงตั้ง
และปวงชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
และปวงชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
เอ่ยนามของตนครับนายวิวัฒน์อารัน พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนณวิหารหลังใหม่แห่งนี้
ท่านสุรัตน์พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้ถวายพวงมาลัยแล้วก็จะได้นำ พระศรีวิชัยธรรมราชาและใจละครั้งมีไหนก้องมีไหน เชิญทั้งสองท่านได้ถวายพวงมาลัยด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เอาพวงมาลัยของหลวงพ่อที่อยู่ด้านล่างส่งต่อให้กับท่านนายกและท่านสุรัตน์เลยครับ ครับลำดับต่อไปบรรดาพ่อแม่พี่น้อง คณะสถาพี่น้องมารับเอาจากพระคุณเจ้านะครับ ครับในนามของ คณะสถานพี่น้องเวียงตัง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พระสงฆ์อุบาสิกา ที่เป็น เศรษฐี
ท่านผู้มีเกียรติครับท่าน สุรัตน์มหาธนรัตน์ ท่านปลัดอำเภอเมือง แพร่ท่านอธิวัฒน์
นะครับท่านสจวิดี ยาวิชัย นะครับท่านจริยา มามีท่าน ท้องถิ่นอำเภอเมืองแพร่นะครับท่านกำนันและก็ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ วันนี้ การอัญเชิญพระศรี วิชัยธรรมราชา และพระศรีพัชราธิราช ขึ้นประดิษฐานณบุษบก บนบุษบกณวิหารแห่งใหม่นี้ได้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยความเรียบร้อยสง่างาม และเปี่ยมด้วยศรัทธา กระผม ข้าพเจ้า ในนามคณะกรรมการผู้จัดประชาชนทุกท่าน ท่านผู้นำท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ ขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับต่อประชาชนทุกคน ที่ร่วมแรงร่วมใจสละเวลาทั้งแรงกายแรงทรัพย์แรงใจ เพื่อให้งานบุญอันยิ่งใหญ่ นี้เกิดขึ้นอย่างงดงาม พระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ไม่เพียงแต่เป็น สิ่งที่เก่าแก่ทางด้าน คุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของ พวกเราชาวพุทธ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบ้านเมือง การได้เห็นพระองค์ประดิษฐานในบุษบกที่งดงาม ท่ามกลางวิหารหลังใหม่ คือภาพที่เปี่ยมด้วย แรงบันดาลใจและสะท้อนพลังแห่งความศรัทธาอันมั่นคงของชุมชนเรา ข้าพเจ้าขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ได้สืบสานพระพุทธศาสนา อนุรักษ์วัดวาอารามให้งดงามร่มเย็น บำรุงพระพุทธศาสนาให้เป็นที่เคารพเลื่อมใส ทั้งต่อบุคคลในวันนี้และต่อรุ่นหลังที่กำลังจะเติบโต ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ประสบสิ่งที่ดีงามในทางโลกและทางธรรมภายใต้ร่มเงาของพระพุทธพระพุทธศาสนาอันเจริญรุ่งเรืองตราบนานเท่านานครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ